ครับ เรากำลังเดินออกไปจากตลาดนะครับ เพื่อจะข้ามถนนไปฝั่ง รถไฟฟ้า MRT รถไฟใต้ดิน ตอนนี้ก็มาชมส่วนของตลาดทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ยังมีการเปิดร้านขายอยู่
อืม
แต่คนไม่เยอะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด
เดี๋ยวดูก่อนที่มันจะ
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ
เอ็ม อาร์ ที ก่อน ก่อน
เจริญกรุง
เฮ้ย ไปได้ยัง
ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ร้านทองนี่ปิดหมด ตลาดฝั่งตรงข้ามนี่ก็ยังไม่ได้เข้าไปครับ ดูริมถนน ตรงนี้ ขายของกัน
เอ็ม อาร์ ที เหรอ ไม่ได้ได้
อยู่ประปรายนะครับมีลอตเตอรี่ขายด้วยนะครับ
ที่เราจะเข้าวัด
ตรงซ้ายมือนี่ก็เป็นทางเข้า รถไฟฟ้าใต้ดิน
เออ ก็ลืมไป
สายสีน้ำเงินกับเอ็มอาร์ที
ที่เราจะเข้าวัด
เดี๋ยวพาทุกคนก็ไปชมนะครับ ทางเข้า
ที่ที่วัดเขาก็ฉี่อยู่
ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ
เออ
รถไฟฟ้าใต้ดินวันหยุดจะเงียบหน่อยครับ วันปกตินี่จะพลุกพล่านมากๆ ดีเหมือนกันครับ จะได้พาทุกคนมาชม ลงไปใต้ดินครับ โลกสมัยใหม่นี่ การก่อสร้างนี่ ก้าวหน้าครับ สามารถเจาะ
วันนี้คนไม่มีเลยนะเนี่ย
ภูเขา ขุดชั้นใต้ดิน เป็นระยะทางไกลๆได้สบายครับ ลงไปที่ MRT
กล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้ถือง่ายใช้สะดวกพกพาไปไหนได้ทุกที่